สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้จะมาตอบคำถามสำหรับ คนที่สงสัยว่าการยกยอดนั้นประมาณกี่เดือนนะครับผมถึงจะ ทำการยกยอดได้นะครับผมซึ่งแต่ละสายพันธุ์นั้นก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมจะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับสำหรับวันนี้ สำหรับถ้าเป็นบอนสีฮกหลงนะครับผมก็อยากให้หัวเขาแก่ๆก่อนนะครับถึงจะทำการยกยอดหรือว่าใบเขาโทรมๆนะครับใบสวยๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องนะครับผมต้นที่เขาลงหัวนะครับผมอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นๆนะครับการงอกก็อาจจะช้าเป็นบางอันนะครับผมเราจะสังเกตได้จากที่หัวของเขานะครับถ้าต้นไหนหัวแข็งเอ่อก็จะงอกช้านะครับอย่างเช่นชายชนอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม เพราะว่าลักษณะของหัวชายชนนั้นจะมีเนื้อที่แข็งนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างที่จะงอกช้านะครับผมทุกท่านอันนี้คือต้นที่ผมทำการสาธิตนะครับยกยอดมันก่อนนะครับผม แล้วก็ต้นที่งอกออกมาใหม่อีกต้นหนึ่งเพิ่มเติมนะครับผมเห็นไหมครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะออกไปทางอ่ะหลุดนะครับผมทุกท่านถ้าแดงก็คือจะแดงจัดไปเลยนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการให้เขาโตสักหน่อยก่อนค่อยแยกหน่อออกไปนะครับผม จริงๆแล้วนะครับที่สวนของผมนะครับผมเอ่อจะเน้นขายต้นใหญ่ไปให้ลูกค้าต้นเล็กๆเก็บไว้ทำแม่พันธุ์เองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นสายพันธุ์หายากๆอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือบอนเก่าบอนโบราณที่ไม่รู้จักชื่อนะครับผมแต่ว่าลูกค้านิยมผมก็จะเก็บต้นเล็กๆอย่างนี้ไว้แล้วก็ทำการ นำหัวเขานั้นไปชำซึ่งการขยายพันธุ์ที่สวนของผมนั้นทำเกือบทุกวันนะครับผมท่านแม้กระทั่งหัวเล็กๆนะครับผมที่ ประมาณนิ้วก้อยนะครับผมผมก็ไม่ได้จำกัดนะครับผมทำการ จอมเพื่อขยายพันธุ์นะครับผมทุกท่านอันนี้ทำเมื่อวานนะครับผมได้เกือบห้าสิบหัวนะครับผมทุกท่าน แล้วผมก็จะไปชำไว้เพื่อการขยายพันธุ์ต่อไปนะครับผม นี่คือบอนสีนารายแปลงนะครับผมทุกท่านอันนี้คือต้นแม่พันธุ์นะครับถ้าเขากัดสีเขาจะสวยมากๆเลยนะครับผมซึ่ง ลวดลายเขาจะคล้ายๆฮกหลงเลยนะครับผมทุกท่านนี่เป็นตระกูลฮกหลงแต่ว่าข้อสำคัญนะครับเขาจะมีสะพานวิ่งเห็นไหมครับผม นี่ครับ ตัวนี้ผมขายต้นแม่ไปแล้วนะครับผมทุกท่านซึ่งต้นนี้ผมก็จะตั้งเป็นต้นแม่หลักต่อไปนะครับแต่หัวของเขานะครับผมสามารถที่จะขยายได้หลายต้นเลยนะครับผมทุกท่านทำการแยกหน่อออกมานะครับผมทุกท่าน นี่ยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับสียังโบกัสดีนะครับผม ถ้าเป็นลักษณะไม้อย่างนี้นะครับผมผมก็จะทำการ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะครับผมไม่จำกัดอายุนะครับผมขอเพียงมีหัวนะครับ อันนี้เรืองลาหุ่นนะครับผมทุกท่าน เรืองลาหุ่นผมก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะครับผม นี่ครับหยิบยกมาสักต้นหนึ่งนะครับที่เป็นต้นหน่อของเขานะครับผม นี่ เราทำการแยกขยายไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมทุกท่าน ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่หายากๆนะครับผม อ่ะผมไม่จำกัดในการแยกขยายนะครับผม อันนี้คือเป็นฮองเฮาแผลงนะครับผมทุกท่าน นี่ครับจะเป็นสีเขียวลักษณะอย่างนี้ตัดกับสีแดงนะครับผม อันนี้ก็เป็นไม้หายากตัวหนึ่งที่ผมจะทำจำนวนไว้นะครับ ต้นนี้ผมก็ทำแม่พันธุ์อันนี้หัวเขาเล็กนิดเดียวแต่ว่าผมทำการขยายพันธุ์แล้วนะครับผม อันนี้ผมอยากทำการขยายพันธุ์ให้มีหลายต้นขึ้นนะครับผมทุกท่าน ต้องใช้เวลาผมก็เลยทำไปเรื่อยๆนะครับผมทุกท่าน แล้วก็ ไม้ตัวนี้ ลูกค้าจองไว้เยอะนะครับผมทุกท่าน แต่ว่าทำจำนวนได้ค่อนข้างที่จะช้านะครับผม ลักษณะสายพันธุ์ต่างๆนั้นผมคิดว่านะครับผมแล้วแต่ หัวของเขานะครับบางอันก็มีหัวที่ มีเนื้อกรอบๆนะครับผมทุกท่านบางอันก็มีหัวเหนียวๆนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะงอกยากนิดนึงนะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นก็ ประมาณสิบห้าวันนะครับอย่างต่ำๆนะครับเขาต้องโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผมทุกท่าน แล้วก็มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับเพิ่นบอกว่าหัวฟอรากไม่เดิน ต้นไม่โตอะไรประมาณนี้นะครับผมทุกท่านอันนี้ก็วิธีการแก้ปัญหานะครับผมก็รื้อออกมานะครับผมมาดูรากแล้วก็ ดูว่าหัวเพิ่นติดเชื้อไหมครับผมทุกท่านถ้าหัวเพิ่นเป็นขุยๆก็เก่าๆออกก่อนนะครับผมทุกท่านล้างทำความสะอาดดีๆนะครับผมถ้ามีรากอยู่แล้วนะครับเส้นสองเส้นนะครับเราก็ทำการ เราก็ทำการปลูกลองดูนะครับประมาณสักประมาณสักสิบวันนะครับลองปลูกดูก่อนนะครับ ถ้ายังไม่งอกยอดใหม่นะครับก็ทำการจอมเลยครับผมทุกท่านแค่หัวเดียวนะครับตอนนี้นะครับงอกขึ้นมาประมาณสิบต้นเลยนะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาเราอย่าไปเสียเวลานะครับผม ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมทุกท่านก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับผมทุกท่าน จะได้มีกำลังใจในการปลูกนะครับผม นี่ครับตัวนี้กำลังจะกัดสีนะครับเดี๋ยวรื้อดู หัวของเขาเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับรากขาดไปนิดนึงนะครับผมทุกท่านปรากฏว่าหัวใหญ่นะครับผมทุกท่าน นี่ ส่วนการทำจอมกันง่ายๆนะครับเดี๋ยวทำให้ดูสักหัวหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับตัวนี้ เกิดความผิดพลาดนะครับผม เนื่องจากปลูกทางปลายลงดินนะครับผมทุกท่านเห็นไหมครับจริงๆแล้วเขาจะปลูกแนวนี้นะครับผมปรากฏว่า ทิ่มหัวลงอย่างนี้นะครับผมทุกท่าน เกิดความผิดพลาดในการปลูกนะครับผมทุกท่านหรือว่าการวางไว้บางที เพิ่นไหลลงไปนะครับผมแล้วก็กบดินเลยนะครับผมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับฉะนั้นวันนี้ ดีแล้วนะครับที่รื้อออกมานะครับจะสาธิตให้เบิ่งเลยนะครับผมทุกท่าน เราทำการยกยอดกันง่ายๆนะครับผมทุกท่าน ตัดออกเลยนะครับผมทุกท่านเอามีดจิ้มตรงบริเวณยอดของเขานะครับแล้วก็งัดออกนะครับผมทุกท่าน นี่ครับตัวนี้ก็ปลูกเป็นลักษณะไม้แยกหน่อนะครับผมทุกท่านนี่ ส่วนตัวนี้นะครับผม เราจะไปนอนไว้หรือว่าตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับผมให้ถูกกับลักษณะเพื่อนนะครับผมทุกท่านซึ่งปลูกแบบนี้มันผิดหลักธรรมชาตินะครับผมทุกท่านปลูกตีลังกา <laughs> เพิ่งเห็นนะครับผมทุกท่าน <laughs> นี่ครับบุคคลลอกเลียนแบบเลยครับผมทุกท่านเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็น ตรงโคนเพิ่นนะครับผมทุกท่านว่าตอนเมื่อกี้ผมปลูกอย่างนี้นะครับผมทุกท่านกลับหัวนะครับ นี่ เอาไปวางไว้นะครับผมนี่ครับ ถ้าเป็นมือใหม่แนะนำนะครับผมทุกท่านอยากให้หัวเขาแก่จัดๆก่อนนะครับเนื่องจากเขาจะมีเขี้ยวตานะครับจะทำให้งอกเร็วนะครับผมทุกท่าน ส่วนรากเขานั้นไม่ต้องห่วงนะครับผมทุกท่านดึงทิ้งได้เลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับแล้วก็ไปชำไว้นะครับผมตามที่ผมบอก ก่อนคลิปหน้านี้นะครับผมก็คงจะได้เห็นกันนะครับผมทุกท่าน เอาเก็บรวมไว้ก่อนนะครับผมจะชำทีเดียวนะครับอันนี้วิธีการชำก็ชำให้เบิ่งหลายต้นแล้วนะครับผมทุกท่านซึ่งการขยายพันธุ์ของผมนั้นนะครับผมทำเกือบทุกวันนะครับผมทุกท่านเพราะว่าจะได้ทันต่อการขายนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเมื่อเขางอกแล้วก็คือเก่าแล้วครับผมทุกท่านเนี่ยให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับรากเขาจะเดินนะครับผมทุกท่านรากฝอยเห็นไหมครับผม ครับสำคัญนะครับผมทุกท่าน เอ่อถ้าไม่มีรากฝอยอย่างนี้นะครับเพื่อนก็จะฝ่อนะครับผมกลายเป็น รากที่เน่าไปนะครับผมทุกท่านอย่างนี้นี่ นี่รากฝอยขาวๆนะครับผมที่เอ่อเป็นเล็กๆออกมานะครับผมทุกท่านนี่คือจุดสำคัญ ที่ทำให้ต้นไม้เราเจริญเติบโตนะครับผมเดี๋ยวผมจะลื้อให้ดูนะครับผม มีแค่หัวเดียวนะครับตรงนี้สามารถที่จะ ได้ถึงเกือบสิบต้นแล้วครับผมทุกท่านเพราะว่ามันแตกหน่อดีนะครับผมทุกท่าน นี่ผมจะลื้อให้ดูเลยนะครับผม นี่ครับนี่ครับมันก็จะสร้างหัวใหม่เรื่อยๆนะครับผมทุกท่านนี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ในลักษณะ ที่แตกออกมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับมีแค่หัวเดียว นี่ครับตรงนี้ ว่าผมก็จะเปลี่ยนดินนะครับผมเพิ่มดินให้เพิ่นเยอะขึ้นนะครับผมทุกท่านไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการปลูกบอนสีนะครับผมต้นใดที่ใบช้ำใบเสียนะครับเด็ดทิ้งได้เลยนะครับผมทุกท่านไม่ต้องไปให้เขาล้างกันนะครับผมทุกท่าน นี่เพราะว่าผมจะเปลี่ยนดินอยู่แล้วนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับขยายนะครับผมที่นี่ขยาย ให้ต้นเพิ่นเจริญเติบโตขึ้นนะครับผมก็คือใส่กระถางเก่านี่แหละครับเพียงแต่ว่า ใช้เนื้อดินให้เยอะขึ้นนะครับผมทุกท่าน นี่ครับรองก้นให้เยอะขึ้นต้นเพิ่นก็จะได้โผล่ขึ้นมาจากกระถางนะครับผมทุกท่าน นี่วิธีการ ไม่ต้องไปซื้อกระถางเพิ่มนะครับผมอันนี้คือการขยายต้นของเขานะครับผม รากต่างๆถ้ามีรากเน่ารากอะไรก็ดึงออกได้เลยนะครับผมทุกท่านให้เพิ่นงอกรากใหม่นะครับผมทุกท่าน นี่ครับแล้วก็ ให้ต้นโผล่นะครับผมทุกท่านให้ต้นโผล่ขึ้นมา เกือบเกือบ เนี่ยกระถางเลยครับโรยดินนะครับผมทุกท่านง่ายๆนะครับผมทุกท่าน ง่ายสำหรับผมหรือว่ายากสำหรับคนอื่นก็บ่รู้นะครับผมทุกท่านเพราะว่า เพราะว่าผมก็บ่ได้ทำสูตรที่ยาก ขั้นตอนที่ซับซ้อนอย่างครับผมยิ่งนานไปนะครับผมยิ่งทำง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทุกท่านก็รดน้ำนะครับผมทุกท่าน รดน้ำกับ นี่ครับเอามือรดสองสามทีรดสองสามทีก็พอแล้วครับผมไม่ต้องไปรดมากนะครับผมทุกท่านนี้แค่นี้ก็ได้ไปแล้วหนึ่งกระถางนะครับแล้วก็รอการเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับผมทุกท่าน นี่ ง่ายแบบนี้เลยนะครับผมทุกท่าน แล้วก็เอามาตั้งรวมไว้กับเพื่อนนะครับที่มีแสงแดดให้ถึงนะครับผมแล้วก็ รอให้เขาสีชมพูเปล่งๆอย่างนี้แล้วค่อยนำไปขายต่อไปนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ปลูกบอนสีให้สวยงามนะครับผมทำสวนนะครับผมเราอย่าไปทนุถนอมมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเราดูแลก็ดูแลดีนั้นถูกต้องแล้วนะครับผมเราต้องคอยดู อย่าให้มดแมลงมากวนใจนะครับถ้ามีมดแมลงก็ถ้ามีมดแมลงเราก็ย้ายที่นะครับผมแล้วก็ไปหาตำแหน่งเหมาะๆให้เขาอยู่นะครับผมทุกท่านนี่ครับก็เป็นการสร้างสวนไปเรื่อยนะครับผมทุกท่าน ของผมนี่บ่ต้องห่วงนะครับผมหัวเล็กหัวน้อยหัวเท่านิ้วก้อยผมก็ จัดการหมดครับผมทุกท่านนี่แต่ว่าเพิ่งก็งอกช้าจริงๆนะครับผมสำหรับหัวที่ยังเล็กอยู่นะครับสำหรับคนที่เป็นหัวเก๋ๆนะครับประมาณหกเดือนขึ้นนะครับผมก็จะงอกเร็วนะครับผมทุกท่านก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบปลูกบอนสีนะครับ ใครที่เบิ่งถึงตรงนี้นะครับผมก็กดไลค์ให้ในเด้อนะครับผมกดแชร์ให้นำก็แห้งดีหลายๆนะครับคอมเมนต์มานำใครมีปัญหาอะไรนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผมหรือว่าคำถามใดที่ทำคลิปนะครับผมคงจะมาลงให้ชมเรื่อยๆอย่างนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ